สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด หมอชลน่านย้ำ ฝ่ายค้านยังไม่เคาะวันยื่นซักฟอก ส่วนกรอบ ยี่สิบสาม พฤษภาคม อาจเป็นไปได้เพื่อสกัดยุบสภาหนี นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว สสจังหวัดน่านและหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ให้สัมภาษณ์ถึงกรอบเวลาในการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมว่าเราให้แนวทางไปว่าเราจะยื่นเร็วที่สุด ซึ่งความหมายของคำว่าเร็วที่สุดนั้น มีข้อแม้อยู่เพียงเล็กน้อยว่าต้องไม่รบกวนสิ่งที่เป็นประโยชน์มากกว่า เช่น กฎหมายลูก งบประมาณ และอื่นๆ ซึ่งขณะนี้ที่ประชุมพรรคร่วมฝ่ายค้านพูดคุยกันยังไม่ได้ มีการระบุวันเวลาในการยื่นอภิปรายแต่อย่างใด แต่ก็มีความเป็นไปได้ที่จะยื่นขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม เพื่อป้องกันการยุบสภาหนี ก้าวไกลยังไม่เคาะวันยื่นซักฟอก เล็งเปิดประชุมสภาหลังงบปี หกหก ผ่าน มั่นใจข้อมูลพร้อม รัฐบาลตอบไม่ได้แน่ นายธีรัชชัยพันธุมาศ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล กล่าวถึงกรณีที่นายยุทธพงศ์จรัสเสถียร สสมหาสารคาม และรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยระบุว่าเตรียมยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมว่าสำหรับการอภิปรายไม่ไว้วางใจทางพรรคร่วมฝ่ายค้านนั้นตกลงกันว่าจะประชุมร่วมกันเป็นระยะระยะอย่างน้อย สอง สัปดาห์ต่อครั้ง โดยพรรคก้าวไกลขณะนี้มีการเตรียมพร้อมเริ่มรวบรวมข้อมูลเนื้อหาต่างๆไว้แล้ว คิดว่าช่วงเดือนพฤษภาคมน่าจะพร้อมพอดี แต่ขณะนี้น่ะพรรคร่วมฝ่ายค้านยังไม่มีการตกลงว่าจะยื่นญัตติกันวันใด โดยดูไว้สองช่วงคือช่วงแรกนับตั้งแต่เปิดประชุมสภาเลย และอีกช่วงคือหลังจากที่ร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณผ่านการพิจารณาซึ่งทั้งหมดนี้อยู่ที่พรรคร่วมฝ่ายค้านจะตกลงร่วมกันว่าจะยื่นในช่วงเวลาใด เรามีการหารือกันตลอด แต่แต่ละพรรคน่ะก็ต้องเตรียมข้อมูล เราพยายามทำให้เห็นว่ารัฐบาลไม่สมควรเป็นพรรคที่บริหารประเทศหรือได้รับความไว้วางใจอีกต่อไป เราทราบความคาดหวังของประชาชน และจะทำหน้าที่อย่างเต็มที่ ขณะที่ทุกฝ่ายที่ได้รับมอบหมายกำลังพยายามรวบรวมข้อมูล เจาะข้อมูลแต่ละเรื่องให้ได้มากที่สุด ยังมีเวลาอีกเกือบสองเดือน จะทำอย่างเต็มที่พรรคก้าวไกลยืนยันว่ามีความพร้อมไม่ว่าจะยื่นช่วงเวลาใดก็ตามและเชื่อว่าน่าจะทำให้รัฐบาลถูกตรวจสอบ จนไม่สามารถตอบได้ ความคืบหน้าล่าสุดสมชัยเผยความหมายทางการเมืองในการเปิดตัวอุ๊งอิ๊งเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย นายสมชัยศรีสุทธิยากรโฆษกคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสและร่างพรบว่าด้วยพรรคการเมืองได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก สมชัยศรีสุทธิยากรระบุถึงการที่พรรคเพื่อไทยประกาศเปิดตัวนางสาวแพทองธารชินวัตรหรืออุ๊งอิ๊งเป็นหัวหน้าครอบครัวพรรคเพื่อไทยว่ามีความหมายทางการเมืองอย่างไรโดยเนื้อหาระบุว่าการเปิดตัวคุณอุ๊งอิ๊งเป็นหัวหน้าครอบครัวพรรคเพื่อไทยมีความหมายทางการเมืองอย่างไร หนึ่ง ครอบครัวใหญ่กว่าพรรค สอง การเป็นสมาชิกครอบครัวทำลายกำแพงข้อจำกัดพรบพรรคการเมืองที่สมาชิกพรรคต้องเสียค่าสมาชิก สองร้อย บาทต่อปี เป็นสมาชิกครอบครัวไม่ต้องเสียเงิน สาม การเป็นสมาชิกครอบครัวจึงไม่มีข้อจำกัดใดๆแต่กลายเป็นฐานสนับสนุน ของพรรคในการเลือกตั้ง สี่ ถือเป็นการเดินเกมทางการเมืองใหม่ของพรรคเพื่อไทยแต่ต้องระวังเรื่องการให้สิทธิประโยชน์แก่คนในครอบครัวพรรคเพื่อไทย เพราะยังถือว่าเป็นกิจกรรมทางการเมือง ของพรรคอย่างหนึ่งที่ยังต้องถูกควบคุมโดยพรบพรรคการเมือง ห้า มีคำทำนายว่าหัวหน้าครอบครัวคืออีกก้าวที่เข้าใกล้ตำแหน่งผู้ที่พรรคเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรี หก อุ๊งอิ๊งวันนี้ดูไม่สดใส ไม่เฉียบเท่าการเปิดตัวครั้งที่แล้วน่าจะเหน็ดเหนื่อย กับการเดินทางหากจะเป็นแบบข้อห้ายังต้องเทรนให้มีพลังแบบคุณพ่อและมีเสน่ห์แบบคุณอาอีกนิด ความคืบหน้าล่าสุด อันวาทิ้งบอมส่งจดหมายถามจุรินทร์สองข้อซัดประชาธิปัตย์ฟังแต่คำสั่งทหาร นายอันวาสาและสสปัตตานีพรรคประชาธิปัตย์เขียนจดหมายเปิดผนึกตั้งคำถามต่อนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรค โดยมีเนื้อหาระบุถึงสองคำถามของผมถึงท่านหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ กรรมการบริหารพรรคและสมาชิกพรรคทั่วประเทศวันที่สิบห้ามีนาคมเป็นวันคล้ายวันเกิดท่านจุรินทร์และวันที่เจ็ดมีนาคมก็เป็นวันคล้ายวันเกิดท่านเฉลิมชัยศรีอ่อนผมได้อวยพรวันเกิดให้ทั้งสองท่านด้วยความจริงใจ เหตุผลที่พูดแบบนี้เพราะผมสามารถแยกแยะได้ทั้งทั้งที่ผมรู้ดีว่าท่านหัวหน้าพรรคและท่านเลขา เกลียดขี้หน้าผม ตัดขาดความช่วยเหลือดูแลทุกอย่าง แต่ณวันนี้ผมมาร่วมงานประชุมสัมมนาพรรค ผมยังยืนยันว่าผม ตั้งใจทำหน้าที่เป็นลูกพรรคที่ดีมาโดยตลอด และจุดประสงค์ของการประชุมสัมมนาในวันนี้ ผมก็แยกแยะได้เช่นกัน หนึ่ง ผมอยากรู้ว่าอนาคตพรรคประชาธิปัตย์จะเป็นอย่างไร จะทำถูกให้เป็นถูก ผิดให้เป็นผิดหรือไม่ จะยืนเคียงข้างประชาชนไหม ทางพรรคมีแนวทาง พิสูจน์ให้ประชาชนเห็นและเชื่อถืออย่างไรได้บ้าง เพราะดูเหมือนว่าเราจะอยู่ฝั่งทหาร ฟังคำสั่งของทหารมาโดยตลอด ยิ่งอยู่นานเท่าไหร่ยิ่งชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ว่าพรรคประชาธิปัตย์สนับสนุนเผด็จการ ผมตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้และพยายามเสนอแนวทางการแก้ไขปัญหา ให้พรรคมาโดยตลอด และนี่ก็คงเป็นความขัดแย้งระหว่างตัวผมกับผู้บริหารพรรค เพราะส่วนใหญ่คนในพรรคเห็นด้วยกับผม แต่ไม่กล้าพูด และ มีเอกสารที่เป็นลายลักษณ์อักษรเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างชัดเจน ในอนาคตผมจะยังอยู่ในพรรคนี้ต่อไปได้หรือไม่ เพราะพรรคเคยประกาศว่าจะไม่ส่งผมลงพื้นที่แล้ว คำถามนี้ผมก็ไม่รู้ว่าคุณจะตอบหรือไม่ สอง ในส่วนของสสที่มาจากประชาชนจำนวนหนึ่งร้อยที่นั่ง ตรงนี้น่ะเอามาจากไหน ผมขอยกตัวอย่าง เช่นภาคอีสานมีสองคน ภาคเหนือมีหนึ่งคน กรุงเทพมหานครไม่มีเลย แล้วภาคอื่นๆล่ะ จะได้สักกี่คน ช่วยบอกวิธีการตรงนี้หน่อยได้ไหมครับ สุดท้ายนี้น่ะ จุดยืนของพรรคประชาธิปัตย์คืออะไร ไม่จำเป็นต้องตอบผมก็ได้ แต่ช่วยตอบให้ทุกคนเข้าใจหน่อยครับ หวังว่าคำถามนี้ที่ผมถามไปน่ะ จะได้รับคำตอบนะครับ นายอันวาให้สัมภาษณ์ถึงอนาคตทางการเมืองว่า ยังไม่ตัดสินใจรอความชัดเจนจากพรรคประชาธิปัตย์ว่าจะส่งลงสมัครต่อไปหรือไม่ ตนนั้นมั่นใจว่าคนในพื้นที่ยังต้องการให้ผมทำหน้าที่ต่อไป การันตีได้จากสสสี่สมัย แน่นอนว่าตนไม่พอใจที่พรรคไม่สนับสนุนตน และยอมรับว่ามีพรรคการเมืองอื่น เข้ามาพูดคุยบ้างแล้ว ถ้าประชาธิปัตย์ไม่ให้ผมอยู่ ผมมีทางออกอยู่แล้ว แต่ตอนนี้น่ะ ผมยังไม่พูดกับใครทั้งนั้น จนกว่าประชาธิปัตย์จะตัดสินใจ คงไม่มีใครโง่เท่าผมแล้ว พูดถึงขนาดนี้น่ะ จะไล่ผมออก แต่ผมก็ยังคิดจะอยู่อีก แต่ถ้าให้อยู่อย่างไม่มีศักดิ์ศรี ผมก็คงไม่น่าด้านอยู่ ความคืบหน้าล่าสุด ประเสริฐ ปลื้ม คนแห่สมัครสมาชิกครอบครัวเพื่อไทย บ้านหลังใหญ่ หัวใจเดิม คุณประเสริฐจันทรรวงทอง เลขาธิการพรรคเพื่อไทย กล่าวว่าหลังจากพรรคเพื่อไทยได้ประกาศเตรียมจัดงานครอบครัวเพื่อไทย บ้านหลังใหญ่หัวใจเดิมที่ศูนย์ประชุมและจัดแสดงสินค้านานาชาติ มณฑาทิพย์ฮอลล์ จังหวัดอุดรธานี ในวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และได้เปิดรับสมัครเข้าร่วมเป็นครอบครัวเพื่อไทยผ่านช่องทางออนไลน์ ทั้งเว็บไซต์ family dot p t p dot or dot th หรือ ไลน์ โอ เอ ของพรรคเพื่อไทยที่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ แปด จังหวัดได้แก่ นครราชสีมา นครพนม หนองคาย เชียงใหม่ สมุทรปราการ สงขลา ปัตตานี และกรุงเทพมหานคร มีผู้สนใจเข้าร่วมเป็นครอบครัวเพื่อไทยเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก โดยผู้ที่มาสมัครณที่ทำการในจุดต่างๆที่พรรคได้จัดขึ้น จะได้บัตรครอบครัวเพื่อไทยและเสื้อครอบครัวเพื่อไทยด้วย คาดว่าในการลงพื้นที่เปิดโครงการครอบครัวเพื่อไทยที่จังหวัดอุดรธานี ในช่วงสุดสัปดาห์นี้จะได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากพี่น้องประชาชน ชาวจังหวัดอุดรธานีและจังหวัดใกล้เคียง โดยพรรคเพื่อไทยจะขนทัพผู้บริหารสสและสมาชิกพรรคเข้าร่วมงานด้วย และนับจากนี้จะมีการจัดกิจกรรมครอบครัวเพื่อไทยบ้านหลังใหญ่หัวใจเดิม ในอีกหลายจังหวัดทั่วประเทศ คุณประเสริฐกล่าวอีกว่า ครอบครัวเพื่อไทยถือเป็นการสร้างความสุข ความอบอุ่น และความรักระหว่างกัน เป็นการเตรียมความพร้อม กิจกรรมครอบครัวเพื่อไทยในพื้นที่ภาคอีสาน และภูมิภาคอื่นๆ เพื่อสานความสัมพันธ์และสร้างความผูกพันระหว่างสถาบันการเมืองและพี่น้องประชาชน สามารถสมัครได้ทันทีโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ เมื่อเป็นสมาชิกแล้วสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเพื่อไทย และแสดงความคิดเห็นผ่านช่องทางต่างๆของพรรคได้อย่างใกล้ชิด สำหรับงานครอบครัวเพื่อไทย บ้านหลังใหญ่หัวใจเดิม ที่กำลังจะจัดขึ้น ณ ศูนย์ประชุมและจัดแสดงสินค้านานาชาติ มณฑาทิพย์ฮอลล์ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ในวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ จะมีการถ่ายทอดสดผ่านทาง เฟซบุ๊ก พรรคเพื่อไทย ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที